Harley Davidson 48 เดิมๆก็ว่าหล่อแล้ว คันนี้ใส่ของแต่งอย่างดีมาครบคัน และที่สำคัญเลขไมล์เพียง 3,000 กิโล เอาเรื่องสุดๆ โอ้โห ยังเอา ว้า แจ๋วจัดอีกคัน สวัสดีครับ 11 superbike ครับ วันนี้อยู่กับ Harley Davidson Sportster 48 นะครับ คันนี้ปี 2019 เลขไมล์เพียง 3,000 กว่ากิโลเมตร เท่านั้นที่มาพร้อมของแต่งเต็มลำ stage 1เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆท่านใดหาอยู่คันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ จัดทรงจิโก้สุดๆ มาให้เรียบร้อยแล้วแฮนด์แดกนะครับ ท่อกรองกล่อง stage 1มีให้ท่อแต่ง Vance & Hines กรองอากาศยกถังย้ายคอคันนี้ครบคันหมดแล้ว เลขไมล์น้อยหล่อจริง ๆ ดาวน์เริ่มต้นเพียง 39,000 บาท ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ ชอบไปดูรีวิวเต็มในคลิปนี้เลยครับ ยังหล่อเลย 48 ปี 2019 กับไมล์ 3,000 กิโลเมตร
Harley Sportster 48 รถเดิมๆ ก็ว่าหล่อแล้ว คันนี้ใส่ของแต่งเต็มระบบมาให้เรียบร้อย พร้อมกับเลขไมล์สุดเร้าใจเพียง 3,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้น ปลอกคันเร่งแต่งจาก Avon รวมถึง handlebar แต่งทรง drag ครอบตะแกรงไฟหน้าแต่งมาให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมไฟเลี้ยวหน้า LED ติดตั้งมาให้ครบคัน รถสวยมาก เจ้าของเดิมดูแลดีมาก สติกเกอร์ warning คำเตือนที่โครงรถยังอยู่ชัดเจนครบครันนะครับ stage 1ท่อกรองกล่องกรองอากาศจาก Screaming Eagle ยกถังเรียบร้อยแล้ว คันนี้มาพร้อมกับสี Vivid Black โรงงาน ฝาถังน้ำมันแต่ง ดูหล่อลงตัวสุดๆ คันนี้หล่อมากๆ จับคู่กับท่อคู่บารมีอย่าง Vance & Hines Short Shot นะครับ แท้คันนี้หล่อจริงๆ และกล่องจูนจาก Screaming Eagle เรียบร้อยแล้ว ขับหล่อได้ทันทีกับ 48 คันนี้นะครับ เป็นสีดำโรงงานไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ มาทางฝั่งด้านนี้ป้ายทะเบียนข้างพับได้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับฝาเดบบี้แต่งนะครับ ยกถังย้ายคอยเก็บสายไฟใต้ถังน้ำมัน รวมถึงสายหัวเทียนแต่งเรียบร้อยแล้ว คันนี้หล่อจริงๆ เลขไมล์สุดเร้าใจเพียง 3,800 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ราคาเพียง 569,000 บาท ดาวน์เริ่มต้นเพียง 39,000 บาท ก็เป็นเจ้าของง่ายๆทั่วไทย ไม่ต้องใช้คนค้ำประกันทุกกรณี ต้องที่เรา 11 superbike สวยกริบทุกจุดเหมือนเดิม 48 ปี 2019 ไมล์ 3,000 กิโล